เออแต่บอกจริงว่าทุกว่า
อุ้มเข้ามาบ้าง เออประกันเองทั้งนั้น
กลับมาได้แล้ว
ไม่เจอกันเหงาเหงา
กลับมา
ไม่มีเพื่อนเขาไม่ไปไหน
เอาไปริมนู้นบ้างไปริมนู้นบ้างไปตรงนั้นบ้าง
แดง
ขี่แบบสิบบาท
โอ้โอ้ยี่สิบให้ยี่สิบเลย ให้ยี่สิบเลยสามสิบเลย
ร้อยยี่สิบ
แหมจะเอาแค่สิบบาทเลยให้ยี่สิบเลย
เอากลับมา
ขอบคุณค่ะสิ
เอาขอบคุณ
ตรงไหนลึกกว่ากันน่ะ
ค่ะค่ะอ่าเจริญเจริญโลกเจริญเจริญ
มันเท่ากันหมดครับ
เหรออ๋อ
กลับมาลูก
สามสิบค่ะ
อันนี้ยี่อ่ะ
อันนี้เขาบอก
อ่าแหมเขาบอก
เหนื่อยเปล่า
สิบเขาบอกเขาสิบ
เหนื่อยไหม
บอกให้ยี่เลย
แต่เป็นสบัดไปที่เกียรติสิบบาทนะ
เพิ่งลงวันแรกเหรอ
แต่ไม่เลยไปเกียรติอะ
เมื่อวานครับ
อ๋อ
เมื่อวานนี่กลัวมากเลย
เหรอ
บ้าเอ้ยพี่จะบ้าอะไร
โอ้ยวันนี้เก่งแล้วเนี่ย
ได้ชักสบายอย่าได้เท่าไหร่ได้ได้จกหนึ่งชักมั่วอยู่แล้วชักมั่วอยู่อันนี้นี่เป็นมุ่นไปเรียนแล้วนะ
เบื่อ
อ้าว
เบื่อ ทั้งสวยทั้งเก่งเบื่อ สวยก็สวยเก่งก็เก่งสาม
เออ ดัน ดันไปข้างหลัง งัดไป เออ งัดมันไป
แปดช่องแล้
เอองั้นแหละ
ว
แล้วปล่อยไปก่อนนะเนี่ย
ไม่ต้องอะไม่ต้องอะเต็มที่ไปเลย ไม่ต้องอ่อนมือไม่ต้องอะไม่ต้องเต็มที่ไปเลย
ถ้าเกิดสลับกันได้ไหมสลับกัน
ยังไงเป็นกันเนาะ
ยังไงเป็นกันไม่ต้องมาอ่อน
สลับกัน
ยังไงเป็นกัน
ไม่ต้องมามาแบบ
หมายถึงแขนสลับกันได้ไหม
เนี่ยสงสารเพื่อนเออสงสารเพื่อนไม่ต้องมาเบามือ
แต่ว่าไอ้ แต่ไม่สงสาร เพื่อนมันเท่าไหร่แล้ว
เพื่อนหมดไปพันกว่าบาท
เฮ้ย ยังไม่ดูเลยเนี่ย
เพื่อนหมดไป.